สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อย หยิบยกประเด็นค่ะพี่น้องค่ะ หยิบยกประเด็นจากที่ป้าแต๋นได้โพสต์ลงในเฟซบุ๊กชื่อชัยพลวิภา โพสต์ลงในเฟซบุ๊กของลุงพลนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ง่ายๆ คำว่าสั้นๆ ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ได้ใจความ รู้สึกโดดเดี่ยว ป้าแต๋นโพสต์ค่ะ รู้สึกโดดเดี่ยว เจ้าก็ฮู้อยู่ว่าข่อยดูแลเจ้าได้ เป็นภาษาอีสานค่ะพี่น้องค่ะ เป็นคำสั้นๆ แต่ได้ความหมาย มีความหมายอย่างดีเลยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการโพสต์ลอยๆ ไม่แน่ใจว่าหมายถึงใคร แต่มาดามหน่อยมาแปล มาคิดแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ กรณีที่มันวิพากษ์กัน วิพากษ์วิจารณ์กันมาตรงหลาย 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมา กรณีที่น้องชายกับมาโพสต์แขวะนู่นนี่ กรณีแม่ตายายประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องขา แล้วคราวนี้มันก็เป็นการต่อเนื่องมา FC ฝั่งนู้นฝั่งนี้ไม่พอใจ มีการคอมเมนต์ด่าทอกันประมาณเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วคราวนี้เมื่อป้าแต๋นมาโพสต์แบบนี้ว่าเจ้าฮู้อยู่ว่าข่อยก็ดูแลเจ้าได้ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> มันก็คงจะมาดามหน่อยก็คิดอย่างเดียวก็คือคงจะประมาณว่าสื่อสารไปถึงพ่อกับแม่นั่นแหละค่ะ เพราะว่าน้องเขาเองเนี่ย กระแตเองเนี่ยมีการมาโพสต์นู่นนี่เยอะแยะมากมาย แล้วก็ทำให้ป้าแต๋นตอบ จริงๆ แล้วโต้ตอบบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะพี่น้องค่ะ แต่คราวนี้มันก็จะมีฝ่ายเห็นด้วยกับฝ่ายไม่เห็นด้วย กรณีที่ได้ข้าวได้ของได้เงินได้ของประชาชนให้ความสนใจ เทใจให้ทางป้าแต๋นลุงพลเนี่ย 80-90% มันก็มีแค่ส่วนน้อยที่เป็นคนที่อาจจะไม่เห็นด้วยหรือเห็นต่างนั่นแหละค่ะ แต่ FC หลายคนก็มีการคอมเมนต์บอกว่า ก็ไม่น่าจะไปให้ราคา ไม่ต้องไปสนใจตรงนั้น ให้เงียบๆ ไปดีกว่า ทำในหน้าที่ของเราไป สิ่งที่ประชาชนให้ใจให้กำลังกายกำลังใจให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ความชื่นชอบเนี่ย ให้ความนิยมชมชอบเนี่ย มันก็มี 80-90% นู่นแหละ เราก็ไม่ไปสนใจเรื่องกระจิบกระจ้อยแบบนั้น อันนี้ก็ถือว่าเห็นด้วยค่ะพี่น้องขา แต่ถ้าใจมาดามหน่อยก็ออกมาตอบโต้บ้างก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โอเค แต่คราวนี้ก็คือมาดามหน่อยอยากหยิบยกมาเปรียบเทียบอย่างนี้ค่ะว่า ก่อนหน้านั้นป้าแต๋นเคยบอกว่าอาจจะมาเกาะกระแสหรือเปล่า เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในบางทีเนี่ยเขาก็เงียบมานานแล้ว เขาก็ไม่น่าจะเอามามีปัญหาต่อ แล้วก็ไม่น่าจะมาโพสต์มาเพจต่อ หลังจากนั้นแล้วแต่เองก็มีการโพสต์ลงบ่อยๆ FC ก็เลยตอบบอกว่าจริงๆ แล้วเขาก็คือถือว่าแชร์ไอเดียถึงป้าแต๋นนั่นแหละค่ะว่า ถ้าเราอยู่เงียบๆ ไป เราไม่ต้องไปให้ราคาอีกฝั่ง เราก็ทำหน้าที่แบบสวยๆ ของเราไป โดยที่ประชาชนให้ใจให้อะไรมาแล้ว เราเป็นทุนอยู่ตรงนี้อยู่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ 80-90% ที่เขาเห็นด้วย เขายินดีกับลุงพลป้าแต๋นนี่ เราก็ทำสวยๆ ไปตรงนี้ ไม่จำเป็นต้องโต้ตอบ เพราะว่ามันอาจจะมีการยั่วยุ เขาอาจจะมีการยั่วยุ เขาอาจจะมีการเช็คเรตติ้ง ดึงดูดคนดู หรือไม่ก็เกาะกระแสเพื่อที่จะให้เขาดัง เพราะว่าฝั่งนู้นมันเงียบๆ ไปประมาณเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ประชาชนเขาก็ FC เขาก็ฝากมา เพราะว่ามาดามหน่อยเห็นคลิปเห็นอะไรต่างๆ ที่มีการลงมีการคอมเมนต์ มาดามหน่อยก็เลยบอกว่า เออ ประชาชนส่วนใหญ่เขาก็เห็นด้วยว่า น่าจะเงียบๆไปก่อนไม่ต้องไปโต้ไปตอบอะไรปล่อยให้เขาดิ้นไปเพราะว่าการที่ดิ้นของเขาเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าตามที่ลุงพลสาบานตอนนั้นหรือตามที่บอกว่าท่านตำรวจบอกว่าไอ้คนที่ออกมาดิ้นอะไรพวกนี้มันน่าจะเป็นคนร้ายคนนู่นคนนี้หรือเปล่าปล่อยให้เขาดิ้นไปแล้วความชั่วร้ายมันจะโผล่ออกมาเองก็เป็นไปได้ค่ะพี่น้องค่ะฉะนั้นก็คือ FC ส่วนมาก 8-90% ที่บอกป้าแตนบอกว่าถ้าอยู่เงียบๆไปไม่ต้องให้ราคาเขาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเขาก็ส่วนมากเขาคิดว่าการที่ฝั่งนู้นเขาเงียบๆอาจจะมาดึงดูดหรือไม่ก็มาสร้างกระแสมาอยากให้มีเป็นกระแสนู่นนี่แล้วบางคนก็แม้กระทั่งวิจารณ์ว่าออกรถป้ายแดงมาไม่มีเงินผ่อนมีเงินผ่อนหรือเปล่าแล้วก็จะมาสร้างกระแสมาเกาะกระแสเพื่อเรียกเรตติ้งทำลง YouTube เพราะว่า หลังๆเนี่ยก็กระแตเองก็มีการบอกมาว่าการทำคลิปการ ไลฟ์สดอะไรห้ามใครออกไปเผยแพร่ประมาณเนาะค่ะพี่น้องห้ามใครมาดึงมาดูดเอาไปก๊อปปี้ไปเผยแพร่ประมาณเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็โดนแอนตี้มาโดนประชาชน ถล่มอย่างหนักเหมือนกันในกรณีที่เขาบอกแบบนั้นค่ะพี่น้องคะและสิ่งที่สำคัญก็คือ ประชาชน 8-90% นี่เขาก็บอกว่าปล่อยให้เขาดิ้นไปเถอะอย่าไปสนใจเลยปล่อยให้เขาดิ้นไปแล้วความชั่วร้ายมันจะออกมาเองถ้าเรานิ่งๆเงียบๆทำสวยๆของเราไปเพราะประชาชนให้ใจเทใจคุณอยู่แล้วไม่มีการกระแสตรงกระแสตกเนี่ยเราก็สังเกตเห็นมาดามหน่อยก็สังเกตเห็นค่ะพี่น้องคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีได้อ่านจาก FC เขาคอมเมนต์แล้วได้ดูได้ฟังแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแหละค่ะถ้าสมมติว่าโอเคเราอยู่เงียบๆแบบสวยๆแต่เราจะทำงานทำการของเราออกสื่อสังคมเป็นดาราสวยๆทำให้อีกฝั่งหนึ่งดิ้นตายไปเลยนั่นคือเป็น FC ที่เขาพยายามที่จะคอมเมนต์แนะนำมาแล้วกันพี่น้องมาดามหน่อยอยากหยิบยกมาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันค่ะพี่น้องคะ <coughs> แต่ในสิ่งที่ <coughs> คำว่าพ่อแม่มี FC หลายคนก็มีคอมเมนต์บอกว่ากรณีบุญคุณพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเนี่ยเขาก็รักเขาก็ชอบเขาก็เคารพอยู่ดีแหละค่ะทุกคนก็คือยังเคารพอยู่แหละแต่การกระทำการที่แสดงออกในบางครั้งไม่จำเป็นต้องแสดงออกว่าโอ้มาพูดทุกวันว่าโอ้ฉันรักพ่อรักแม่รักผู้ให้กำเนิดนะมันก็ไม่น่าจะใช่ปล่อยระยะเวลาเป็นโอกาสที่ดีทำให้เขารู้แล้วเราเองก็ทำดีมันก็ย่อมได้ดีอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องอย่างที่เขาเปรียบเทียบว่า พูดตามจริงผู้ให้กำเนิดกับ กรณีไอ้หมาลุงพลพูดง่ายๆหมาลุงพลเห่ายังจะดีกว่ายังจะมีค่ามีราคากว่าเพราะว่าอย่างไอ้เจ้านิกเนี่ยหมาตัวโปรดของลุงพลเนี่ยมันก็ได้กินได้อยู่ได้กินได้ชีวิตดีพูดง่ายๆมีนู่นมีนี่ได้กินอยู่ดีก็อานิสงส์จากลุงพลนี่แหละตรงนั้นยังจะดีกว่าเขา เปรียบเทียบค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาดามหน่อยก็พยายามที่จะ ยกตัวอย่างให้ฟังว่าในกรณีที่ FC บอกมาแบบนี้ เราเองก็ฟังบ้าง มันก็ยังถือว่าดีน่ะล่ะค่ะพี่น้องคะ เงียบๆ ทำงานของเราแบบสวยๆ บนแคทวอล์ก บนโลกออนไลน์ ไปที่ไหนคนเขาก็นิยมชมชอบ ทำไปเลยค่ะ ทำตรงนี้ไปเลย แสดงเฮฮาไปของเราเป็นประมาณว่าของเรา เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้เดือดร้อนใคร ประชาชนห้อมล้อมให้ความนิยมชมชอบอยู่ แต่อีกฝ่ายหนึ่งถ้าเขาจะดิ้น เขาจะก็ปล่อยเขาดิ้นไป ก็อย่างที่ว่าก็ถือว่าถูกต้องค่ะพี่น้องค่ะ มาดามหน่อยก็เห็นด้วย เพราะว่าไอ้คนที่ดิ้นดิ้นเนี่ย มันก็จะหาวิธีนู้นหาวิธีนี่ 18 มงกุฎมาให้เราทำให้ยั่วโมโหโทโสเราหรือเปล่าประมาณเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ที่จริงก็คือ FC 80-90% ที่มีการคอมเมนต์ ไม่ว่าจะคลิปฝั่งนู้นทำการไลฟ์สด ทำการโพสต์คลิป ไม่ว่าป้าแตนโพสต์คลิปเนี่ย เขาก็จะให้กำลังใจแต่ละฝ่ายเป็นแบบนี้ แต่เราประมวลผลแล้วว่าสิ่งที่ป้าแตนควรทำที่สุดก็คือ ถ้าเราเงียบๆ อยู่แบบสวยๆ ของเรา ออกสังคม ออกอีเวนต์ ออกนู่นออกนี่ หาเงินของเราเนี่ย ไอ้คนที่มันฝั่งที่มันอิจฉาตาร้อนเนี่ย มันก็ตายไปเองประมาณเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้มาดามหน่อยก็เห็นด้วยก็เลยอยากหยิบยกมาเล่าสู่ฟังค่ะพี่น้องค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะพี่น้อง พูดให้ฟังไม่ทันเวลา พยายามที่จะให้กระชับอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ มาดามหน่อยพยายามที่จะพูดให้กระชับอยู่ แต่มันมีหลายเรื่องหลายราวคิดไว้เยอะแยะ มันก็เหมือนกับว่าเวลามันบังคับ มันก็เลยทำให้เรากระตือรือร้นที่อยากจะพูดหลายเรื่องหลายราวสับสนบ้างก็ขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ